นะวันนี้ไม่ถูกหวย กินนี่แหละ
มาม่า
มาม่า ลวกมาม่า ไม่ถูกหวยดีนะ กินมาม่าให้เข็ด
น้ำจิ้มยังไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะ
ใส่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ก็ได้แป๊บเดียว
ก็นี่ไง
อ่ะ ใส่ไป
ปลาได้นะปลา
ใส่ไปเลยใช่ไหม
นู่นน้ำจิ้มนู่น
ไม่เอาอ๋อใส่ในน้ำจิ้ม เสร็จแล้ว
นี่ ต้มจิ้มจุ่ม จุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม เดี๋ยวจะหาว่าถูกหวยกินไม่มีอะไรจะกินกินมาม่า นี่
อ่า
มีเนื้ออะไรมั่งหมู
มาแล้วเนื้อเลยเนี่ย
เนื้ออะไรเหรอ
เนื้อวัว
เนื้อ ตับ
เนื้อตับเนื้อวัวแหละเขากิน
แล้วก็ ปลานิลเนื้อปลานิล แล่เป็นชิ้นๆแล้วเอาก้างออกเรียบร้อยแล้วไม่มีก้าง เนื้อปลานิลเดี๋ยวใส่ตอนที่เดือดเดือดก็ใส่ เนี่ยใส่ได้แล้วนี่
ใส่ได้แล้ว
อ่าใส่ปลาเลย
เดี๋ยวเราชิมก่อน โอ้อร่อยนะ ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยใส่แล้วมันเดือดปุ๊บก็ยกลงเลย
ไม่อ่อนไป
ไม่ต้องไปนั่นมันปล่อยมัน
เดี๋ยวยกหม้อไปเลยเนาะ ไปตัก
ก็ยกมันออกมาไปตักนี่ก็ได้ตักนู่นก็ได้
ตักให้มันเลยไปอู้เลยค่ะ
ส่วนผสม น้ำจิ้ม
นิ้วเลย
นี่ ทีเด็ด
น้ำจิ้มอยู่นี่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่วต้องใส่ข้าวคั่วเยอะๆหอมๆ
น้ำจิ้มอยู่นี่
เรียบร้อยเรียบร้อย ดูก่อนเนี่ย ตับ ตับสามสิบกีบ เนื้อ แล้วก็เนื้อปลานิลด้วย
เดี๋ยวไปลงหม้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อาบเลยจะกินเล็กข้าวนะ มากินข้าวเร็วมามาพี่ตามมากินข้าวกันจ้ะไหนจะกินข้าว
เนี่ย
กุญแจใครอ่ะ
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่นิวเก็บไว้
ไปบิ๊กทีมมา ขนมช็อกโกแลต
ไม่แม่ใช้เอาชุดตัวใส่นี่ไว้
ปลาทูไอ้แมว
นะ มามาควัน
อืม
หนูจะเอาแต่เส้นนะ
ร้อนๆเลยร้อนๆ
มัน มันเห็นไหมล่ะพ่อมันมืดป่ะ
เห็น
อืม
อยากได้กุ้งด้วยอ่ะ
มันมีกุ้งไหมล่ะพ่อไม่แบ่งไว้ให้เว้ย
จับซ่อมแล้วเดี๋ยวร่วงซ่อม
เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับกุ้ง
เนี่ยพิเศษนะ เอาเส้นมาม่าใส่ <laughs> เอาเส้นมาม่าใส่ รับรองแซ่บ
อร่อย
อร่อยอร่อยไม่ตังอร่อย
อร่อย
จิ้มราดเลยกิน
ใครอยากน้ำจิ้มนี่มีตังกินได้อยู่ไม่ใช่เหรอนี่นะ ไหนดูที่ยาว อืมเส้นยาวยืดมาเลย
อย่าลืม ติดตาม คลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ